ซุปใสๆนะครับ สูตรฮาลาลเดี๋ยวจะมาแจกสูตรนี้กันนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะวันนี้เอาไส้มาฝากกันก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันชัดๆครับนี่นะครับท่านผู้ชม หน้าตาเกี๊ยวน้ำกุ้งสูตรฮาลาลของเราเราก็จะมา เติมเป็นกระเทียมเจียวนี่นะครับลงไปตามด้วยพริกไทยป่นนิดนึงเพิ่มความหอมนะครับสุดท้ายเลย ต้นหอมผักชีซอยลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับที่จะนำสูตรเมนูอาหารมาทำให้ได้รับชมกันเป็นประจำนะครับแล้วก็เมนูของเราวันนี้ที่จะนำมาทำให้ชมก็จะเป็น เกี๊ยวกุ้งสูตรฮาลาลทานได้ทุกเชื้อชาติศาสนานะครับครับไปดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรบ้างไปชมเลยครับมาท่านผู้ชมมาเริ่มดูที่ตัวรสชาตินะครับเราก็จะเป็นเกลือตัวแรกครับแล้วก็จะเป็นผงชูรส แล้วก็เป็นน้ำตาลทราย นี่นะส่วนตัวรสชาตินะครับก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่แป้งมันลงไปด้วยนะครับในตัวไส้นะครับนี่ครับแล้วก็จะเป็นใส่ไข่ขาวลงไปด้วยนี่นะครับส่วนไข่แดงที่เหลือเราจะใช้แต้มใช้ทาตอนเราห่อเกี๊ยวนี่นะฮะนี่นะครับแล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาแล้วก็เป็นพริกไทยป่นนี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นผงเบกกิ้งโซดาแล้วก็แป้งมันนี่นะฮะท่านผู้ชมที่จะใช้หมักแล้วก็ล้างกุ้งของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นผัก กวางตุ้งนะครับหรือท่านผู้ชมจะเลือกใช้เป็นผักฮ่องเต้หรือจะเป็นผักไต้หวันรวมถึงผักมินิบอกชอยก็ได้นะครับนี่ฮะแต่วันนี้เลือกใช้เป็นผักกวางตุ้งนะฮะ แล้วก็ตัวน้ำซุปน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปสูตรฮาลาลวันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปมานะครับ ตุ๋นมาเรียบร้อยเดี๋ยววันหลังจะทำให้ชมนะครับสูตรนี้แล้วส่วนตัวกุ้งเราก็ใช้เป็นกุ้งขาวกลางเป็นกุ้งขาวนะครับนี่ครับไซส์ประมาณสี่สิบกิโลเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับไปครับ
Okay.
เราก็จะมาเริ่มจากการแกะกุ้งนะครับท่านผู้ชมเราก็เด็ดหัวเลยครับนี่นะฮะ แกะเปลือกไปเลย ทำทานไม่ยากนะท่านผู้ชมอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นวิธีนวดมือนะครับนี่นะครับกุ้งเราก็แกะเปลือกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแทงหลังเพื่อที่จะเอาขี้กุ้งออกนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นวิธี ผ่าหลังอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนี่นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นี่นะครับ แทงสักสองทีสามทีก็ได้ครับถ้าออกให้หมดนะครับนี่นะครับ เหมือนเดิมท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อสักครู่เมื่อตอนที่ แนะนำวัตถุดิบนะครับลืมเอาแผ่นเกี๊ยวให้ท่านผู้ชมชม สำหรับแผ่นเกี๊ยวก็เป็นแผ่นเกี๊ยว ที่ใช้กับการต้ม แผ่นเกี๊ยวจะมีแบบสองแบบแบบต้มกับแบบทอดนะครับเพราะส่วนผสมของแป้งจะสัดส่วนไม่เท่ากันนะครับก็ให้เลือกใช้แบบแผ่นเกี๊ยวต้มหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นเกี๊ยวกุ้งทอดก็ให้เลือกใช้แผ่นเกี๊ยวแบบ ใช้สำหรับทอดนะครับเดี๋ยวเราจะมาหมักกุ้งกันนะครับท่านผู้ชม ด้วยการ ลงเป็นผงเบกกิ้งโซดานะครับนี่นะ เคล็ดลับที่ทำให้กุ้งกรอบกุ้งเด้งนะฮะลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะท่านผู้ชมลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งมัน สี่ช้อนโต๊ะท่านผู้ชมลงไปครับ แล้วเราก็จะมาลงเป็นน้ำแข็งนะครับประมาณหนึ่งถ้วย คลุกเคล้าเลยครับ เราจะหมักกุ้งเราประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับท่านผู้ชมจะเป็นการวางไว้ข้างนอกก็ได้เพราะว่าเราใส่น้ำแข็งแล้วนะครับหรือจะเป็นการเข้าตู้ชิลก็ได้ท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะนำไปแช่ตู้นะครับทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็นำกุ้งของเรานะครับมาแช่ตู้ชิลครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ระหว่างที่เรา หมักกุ้ง เราก็ไม่เสียเวลาด้วยการมาชั่งรสชาตินะครับก็จะใช้ตะชั่งสลึงตะชั่งจีนนะฮะชั่งแต่ว่าจะบอกเป็นกรัมด้วยท่านผู้ชมเกลือก็ ห้ากรัมนะครับ ท่านผู้ชม สูตรนี้เราจะไม่ใส่ ผงปรุงรสนะครับจะใช้เป็นผงชูรสแทนนะครับ นี่นะครับ เทรวมไปเลย ตามด้วยผงชูรสก็เท่ากันนะครับห้ากรัมท่านผู้ชม ประมาณนี้ท่านผู้ชม เทรวมเลยครับ น้ำตาลน้ำตาลนี่ยี่สิบห้ากรัมนะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับ ยี่สิบห้ากรัมนะครับเทรวมกับรสชาติเลยครับลงไปครับ แล้วก็เป็นแป้งมันที่ยี่สิบกรัม ยี่สิบกรัมแล้วก็ จะแยกนะครับแป้งมันแยกออก แป้งมันเราจะใส่ทีหลังนะครับเราจะใส่รสชาตินวดรสชาติไปก่อน พอรสชาติได้เหนียวแล้วเราค่อยมาลงแป้งมันทีหลังนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับแป้งมันยี่สิบห้ากรัมแยกไว้นะครับ กุ้งเราก็หมักมาประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปไหลน้ำกันครับหรือเป็นการล้างน้ำเลยก็ได้นะครับแต่โดยปกติแล้ว ตามภัตตาคารที่ใช้กันก็จะเป็นการใช้เป็นการไหลน้ำนะครับท่านผู้ชมคือเปิดน้ำไหลผ่านนะฮะนี่ครับแต่วันนี้เราจะล้างเอาเลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลารวมถึงกับการไม่เปลืองน้ำเลยนะครับไปครับเป็นกระมังรูหรือว่าเป็นตะกร้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมเทครับ นี่นะครับแล้วก็ ลองนิดนึง ล้างเลยครับ คือกุ้งเรานะครับไม่เอ่อ ไม่ลื่นนะครับ นี่ฮะถ้าหมดแล้วก็จะ กุ้งจะไม่ลื่นนะครับถ้ายังลื่นๆอยู่นี่กุ้ง ยังล้างไม่สะอาดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมกุ้งเราก็จะมีความใส ขึ้นมานะครับนี่นะฮะก็จะไม่ลื่นแล้วด้วยนะครับนี่นะฮะ ทีนี้ก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปซับกุ้งกันแล้วก็จะไปตบกุ้งด้วยการใช้เป็นผ้าสะอาดนะครับจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้นะครับท่านผู้ชม ที่จะซับกุ้งกันนะครับแล้วก็เทกุ้งของเราลงไปที่ผ้านี้นะครับ เกลี่ยกุ้งออกนะครับ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมแล้วเราก็ม้วนเลยครับ ม้วนม้วนม้วนนะครับ แล้วก็บิดท่านผู้ชม บิดไปคนละทางนะครับนี่นะฮะ กุ้งเราก็จะ แห้งนะครับนี่นะครับ แล้วก็กด กดกด กดนะครับ นี่นะฮะ กดให้น้ำออกมาให้มากที่สุดนะครับ เทลงกระมังเลยครับ กุ้งเราก็จะแห้งนะฮะนี่นะครับ เวลาไปตีไส้ไปตบไส้นี่ก็จะเหนียวนะครับนี่นะฮะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมา ตบกุ้งกันแล้วก็จะมาตีไส้กันครับ โอเคเราก็นำกุ้ง ใส่ไปที่เขียงนะครับท่านผู้ชม ตบไปครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่นะครับ ให้ใช้เป็นสันมีด สับลงไปนี่นะครับ ไม่ต้องแรงมากครับประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับพอได้กุ้งเรียบร้อยที่เราตบกุ้งแล้วก็สับเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาตีไส้กุ้งนวดไส้กุ้งนี่นะฮะ เราก็ลงรสชาติลงไปเลยครับลงไปครับแล้วก็นวดเลยครับ เราจะนวดรสชาติก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นวดให้รสชาตินี้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราก็ ลงไข่ขาวท่านผู้ชมลงไปเลยครับ นวดซ้ำครับท่านผู้ชม นวดให้ไข่ขาวเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับกุ้งอีกรอบนะครับ นี่นะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาลงเป็น พริกไทยป่น พอประมาณนะครับก็น้ำมันงาครับใส่ไปเลย ประมาณสักครึ่งช้อนชานี้นะครับลงไปครับแล้วก็นวดซ้ำเลยครับ นี่นะครับพอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยเราก็สุดท้ายเลยขั้นตอนที่เราจะลงแป้งมันนะครับเพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับไส้นะครับลงไปครับ แล้วก็นวดซ้ำอีกทีนะครับ ไส้เราก็จะมีความเหนียวมากขึ้นท่านผู้ชม เราก็จะมาตบไส้นิดนึงท่านผู้ชมให้ไส้มีความเหนียวและก็แน่น มากขึ้นนะครับ ตบไส้ซ้ำลงไปนิดนึงนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม ไส้เราก็จะมีความเหนียว ความแน่นขึ้นมานะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมไส้ให้มีสีใสอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ โอเคเราก็จะนำไส้ของเรา แช่ตู้ชิลประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีท่านผู้ชมแต่นี่เดี๋ยวเชฟชาติจะแช่สัก พักนะครับ เดี๋ยวจะรีบทำคลิปให้ชมกันนี่นะครับท่านผู้ชม ไส้เราแช่ตู้มาสักพักหนึ่งนะครับอันนี้แช่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะฮะเร่งทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมาห่อ เกี๊ยวเลยโดยแผ่นเกี๊ยวก็ให้เลือกใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวที่สำหรับต้มถ้าเป็นเกี๊ยวน้ำนะครับถ้าเป็นเกี๊ยวทอดก็ให้เลือกเป็นแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ก็นำแผ่นเกี๊ยวออกมา นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้เป็นไม้เปิดแป้งนะฮะ รีดแผ่นเกี๊ยวนิดนึง ให้แผ่นเกี๊ยวมีความบาง มากขึ้นนะครับจะได้เพิ่มความนุ่มกับแผ่นเกี๊ยวด้วยนะครับแล้วก็แผ่นเกี๊ยวจะได้แผ่นใหญ่ด้วยนะครับจะห่อง่าย นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ โอเคครับ อย่างที่บอกเราก็ใช้ไข่แดงที่เหลือนี่นะฮะ ในการทาแผ่นเกี๊ยวหรือแต้มลงไปที่แผ่นเกี๊ยวเนี่ยครับจะได้มีความแน่น มากขึ้นนะครับ จะใช้เป็นช้อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมตักไส้ นี่นะครับก็ อนุญาตใช้มือเลยนะครับใช้ไข่แต้ม ที่แผ่นเกี๊ยวนี่นะครับ แล้วก็พับเลยครับ พับเอาเหลี่ยมเข้าหากันนะครับนี่นะฮะ กดกด แล้วก็ดึงออกมาอีกด้านหนึ่งแต้มที่ปลาย สองด้านนี้ครับแล้วก็ กด อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมเกี๊ยวที่เราห่อเรียบร้อยนะครับห่อให้ชมพอประมาณนะครับเดี๋ยวจะทำให้ชมสักหนึ่งชาม เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับท่านผู้ชม เปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวก็เติมน้ำครับท่านผู้ชมเติมน้ำลงไป พอน้ำเราเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ลงผักไปเลยครับ จะทำให้ชมหนึ่งชามนะครับ ลงไป โอเคครับท่านผู้ชมพอผักเรา สุกประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้ผักสุกเยอะนะครับ ให้ผักเรายังพอมีความสดอยู่บ้างนะครับก็ตักใส่ชามเลยครับท่านผู้ชมใส่ชามรอไว้ก่อน เราก็จะมา ต้มเกี๊ยวของเรากัน ก็ขอสัก หกตัวแล้วกันนะครับท่านผู้ชม นะครับลงไปเลยครับ เกี๊ยวกุ้งนี่สุกง่ายมากท่านผู้ชม ไม่เกินสามนาทีนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเกี๊ยวเราก็ได้แล้วนะครับ ถ้าลอยๆอย่างนี้นะฮะแปลว่าเกี๊ยวสุกแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นเลย ใส่ชามท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาอุ่นน้ำซุปเรานิดนึงนี่นะฮะ เราก็นำหม้อหางมาตั้งนะฮะอย่างที่บอกน้ำซุปเรา ก็ เป็นน้ำสูตรฮาลาลนะครับ ปรุงเรียบร้อยนะท่านผู้ชมตักลงไปในหม้อเลยครับเพื่อจะอุ่นให้ร้อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พอน้ำซุปเราเดือดเรียบร้อยนะครับเราก็จะตักลง ชามของเราเลยนี่ซุปใสๆนะครับสูตรฮาลาลเดี๋ยวจะมาแจกสูตรนี้กันนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะวันนี้เอาไส้มาฝากกันก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันชัดๆครับนี่นะครับท่านผู้ชม หน้าตาเกี๊ยวน้ำกุ้งสูตรฮาลาลของเราเราก็จะมา เติมเป็นกระเทียมเจียวนี่นะครับลงไปตามด้วยพริกไทยป่นนิดนึงเพิ่มความหอมนะครับสุดท้ายเลย ต้นหอมผักชีซอยลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม มาชมหน้าตานิดนึงนี่นะฮะ นี่ครับผม ชัดไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานกันดูนะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ก็พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ